น้องผม พี่น้องทุกคนกำลังอยู่กับบ่าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเอง พร้อมด้วยลูกพี่อ้วนพี่น้องผม ตัดแน่ปวดฉี่แน่ ร้อยหันร้อยหนีพี่น้อง พันมาหิวข้าวบาดนี่ เต็มเต็ม เต็มเต็ม อีหยังมันแนวลูกพี่นี่
ไขหลังมัน
เฮ้ย ข้อยเห็นแต่คนป่าแบบพวกแถวแอฟริกาไหม
มันไขหลังมัน
ไขหลัง ลืมเอาเหรียญมา หัวเสียงไว้นะ สอสนอง ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กินข้าวป่า ตัดข้าวอยู่นา จับสีกะโลดลูกพี่
คือว่านั่น
ฮะ
มาอยู่เบียก เบียกนี่
ตัด เอา
เปียครับ
บ่เปียดอก พอดีกิน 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 ซ้ำนี่พอดีกิน
มันยังเบียกเนี่ยเปียก
ไป ไป เอาจัดกะจัดไป เอาจวด
ไปทาง
ว่าเทกะตั้งไว้หั่น เอาเด้ให้กันแล้วก็แล้วตัวพ่อใหญ่สอ มันบ่ยาก เพราะเม็ดได้กินเหล้า คนเราบ่เคยเห็นว่ามันยากจักเทื่อ นั่นละ หาใส่เอา มาเบิ่งผู้บ่าวป๋าเปียพี่น้อง
ว้าย มาสั่งว่า
ผู้บ่าวป๋าเปีย คุณภัทราพรสามสี ห้ามเอาผัวข่อยเอาไปโป้เด้อว่าซั่น มาโป้พ่อเม็ดฮ้อนๆ ตัดเขา บอกว่าตัดสูงๆ ก็ยังพากันจำอยู่ดิ ข้อยก็งืดหมู่เจ้าดอก
เนี่ยก็มีหลายเนาะ
บ่ มา เอามา เอาจักโบกจักเบี้ยก่อน นี่ของเขาจัดไป บ่าวมีบ่ได้ตัดนำ แต่ว่าบ่าวมีก็เป็นแผนกที่ดังไฟ ข่อยบอกเด้อ มันบ่คือท่าเนาะเอ็มเนาะ โอ้ย คนดังให้ดังไฟเบิด เอาคิดเบิ่งว่าแป้นปีกไปให้หากันว่าเบิดนี่
ฮะ เอาเถอะ
ไอ้สาวบันเดิน อ่ะ เอ็มนั่งนี่ เดี๋ยวบ่าวมีนั่งนี่ เพราะว่าบ่าวมีย่างไปย่างมา อ่ะ
เสียมก่อนนะ
เสียม
โอ้
ละลายในปาก โอ้โห เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้ เอาจัดไป
กินจักเบรกก็เครื่องขวดเลย
มันกินได้
ตัวเออบ่กิน บ่กิน เอาให้มื้อวานก็บ่กินว่าซั่น
เออ เบิด
มากินอยู่จังซี่ เครื่องขวดเลยบ่
เออ เบรกเดียว
จัดไป สอสนองสยาง ไม่ฟัง ข้อยเห็นแต่บักหินเด้อ แต่มันคือเจ้าเขาเด้อ บักหินบ่คือผู้ใดดอก นี่หนุ่มเอ็มนำแน่
บ่ครับ บ่กิน บ่กิน
ฮะ กินแน่
ไปนั่งพุ่น
จักหน่อย มา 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 พี่ มาพี่ ขึ้นพี่ บ่ จับสีเอาโลด เปีย หันสลากไปทางที่มันตรงเนี่ยลูกพี่ เออ จังซั่นน่ะ เอา จัดไป ทีมงานของเฮา
กับแกล้มก็มีแต่นี่ละ บักตะกบก็มี
กับแกล้มก็มี บักตะกบก็มีว่าซั่น กินข้าวป่าพี่น้องผม อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่นาอยู่ไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ กับทีมงานของเฮาพี่น้อง ต้มใส่รวม ต้มไป 4 ชั่วโมง บ่แซ่บก็ป่วยทอดเลย ก็ลองผู้ใดว่าบ่แซ่บ ผมดูเขาบ่กึ่งถิ่มโลดเดี๋ยวนี้ พูด เปียโพด บ่มักจังซี่ เอาใหม่ติล่ะ มื้อแลงข่อยสิซื้อให้อีกจักโล เอาบ่ลูกพี่ กินแม่นดิบๆ โลด มันจังเหนียว
โอ้ย บ่เอาแล้ว
บ่เอาบ่ จัดไป
ขนมหมก
จัดไป กินข้าวกับขนมหมก
ขนมหมกใส่กับข้าว
นี่ๆ หนุ่มเอ็ม บอกเลย ใส่ละมีดบางหั่นน่ะ นั่นปาดเอา อยากกินตอนใดปาดเอาแบบคนป่านี่แหม อันนี้ก็เปียคัก <laughs> บ่ให้ได้ซอยเลย อันนี้มันสิพอดีแม่นบ่ เจ้าว่า แต่ว่าอันอื่นมันสิเปียโพดบ่ ข่อยเพิ่นว่าพอดีเด้ลูกพี่
ตอนอิ่มโลดไป
ข่อยเพิ่นว่าพอดี นี่แหล้วหม่องมันสิแซ่บ
บุย
ขอบคุณครับ นี่แหละ
บุย
มันเป็นอะไร
สุดยอด พ่อใหญ่หยองบ่จักของดี
แซ่บหลายเนาะหลายตัว
พ่อใหญ่หยองบ่จักของดี หนุ่มเอ็ม
นี่กินมันเลยเด้อ ไปตากแดดบ่ได้วิ่งนี่
บ้า
มันแดดแฮงเลย อ้าว หมู
เกี่ยวอยู่บ่เย็น
หมูถืกแดดเต้าเว้ยนี่
มันเกี่ยวหยังกับคนบาดลูกพี่
เอาคนกินเข้าไปนี่
บ้า เกี่ยว
กันในร่างกาย ม่วงเลย
เอาไปไงเบิ่งแต่ตอนนั้น
ไล่เขา ไล่เขาว่ะ คือเสียบใส่บ่ขมเป็นแนวนี้บ่เย็น แม่นุช ขอบคุณแม่นุชหลายๆ
ตัวนี้บ่ขม
แล้วว่าบ่ขมดิ แล้วเป็นผู้ขาคักเนาะหมู
ข้างล่างดีบ่
แล้วว่าส่วนนี้สิบ่ขมของหมู
ตัวนี้บ่ขม
เออ เป็นสีแนวนี้จำไว้เฮาบาด ยามเฮาไปซื้อ
ขมอะ
จำไว้ จำไว้
ใส่ไง
หึ
ใส่ไงขม
ขมหม่องใดเย็นนี่
น้องพรยังขม
โอ้ น้องพรจังขม
แล้วมัน แต่มันมันมัน ตัวนี้บ่มัน นี่ก็บ่มัน
เปรี้ยงๆ นี่แหละแกยังบ่ได้หยังเนี่ย
ว้าว
ข้าวไว้น้อง ข้าว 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 ข้าว
แก้วหัก
แก้วหัก
เบิ่งยัง
ขออภัยครับ หิน หมูกินหินบ่วะ
หมูกินหิน
อ้อ กินเขาบ่ได้เลยว่ะ
ยังบ่แห้งยังบ่
ถ่ายอย่างเดียวก็ได้ดอก กิน
ว่านี่ก็มีแฮง
โอ้ย ทรมานคักเชียว บู๊ย อ่อนไปเบิดตัวว่ะ
บ่กินของ บ่อยาก มันต้มสองนี่
เอากินตัว นี่กินเฮาก็กิน กินแซ่บๆ กินลงไป
กินน้ำหมก
นี่น้องบ่เข้า
ก็เสิร์ฟ
เศร้าแล้ว
วันพระ
ถ้าของไหนมันเป๊กบางง่ายเหยียบเครื่องขวด
กินจักเทื่อ
โอ้ย นี่ตัดใบเขานั่นแหละกิน บ่เผ็ด
เป๊กเดียวมัน
กิน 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 ย่างแซ่บย่างนัวเฮา หม่องใดแซ่บหม่องใดดี เออ เสียดาย เอามาอีก มันมีหินอีหลีบ่ครับ
แดกกินเดียว
ก้อนเบิดตัวเลยครับ เปรี้ยวมันยำพอดีเนาะ ข้อยว่าผมชอบแบบ แต่ว่า
ตัวนั้นๆ ขาวๆ ตัวน้อยๆ นี่ตันใส่ตัน
โอ้ ให้ตัน มันขายจักบาท ข้อยคือบ่ค่อยเห็นในเขียงหมู เขาเจ้ากินบ่เฮ้ย เขาเจ้าเอาไว้กินเองบ่
มันหมดค่าต้มกินมื้อ
มันสิอยากมีกลิ่นหน่อยๆ แต่ว่ามันแซ่บคือกัน
ใส่ตันน่ะ
มักไผมักมันเหรอ
ใส่ตันน่ะ
เนี่ย
ใส่คนหน่อยๆ นะ ใส่ขาวๆ น่ะ มันบ่มัน
โอ้ย
พวกมัน พวกมันมัน
หนึ่งบ่
เดี๋ยวนี้ว่ากินบ่เบิด
เบิดพวด พากันกิน ให้มันเบิด ก็ฮู้ว่าสิบ่เบิดก็กินมันเบิดตัว
มันเบิด ตอนนี้อิ่มกินหมู มันใหญ่มีเหล้าไม่ย้ายน้องนี่แฮงครับ กินบ่ได้ดอน
ตัวข่อยสิเฮ็ดให้มันเปียจังสิได้ลูกพี่ ละลายในปาก
พอดีวะ
เบิดเพื่อนหลายหอบ
แจ่วมันสิมีส้มจักหน่อย
แซ่บบ่ตัวนี้
พอดี
ว่าบ่มีผู้อยู่
หึ ว้าว
โอ้ย ว่าสิมาอยู่เฮ็ด
ครับ
เฮ็ดเฮียนดีกันนะมาอยู่
เขาไปเที่ยวอยู่
เพื่อ
ลูกคน
บ่ซุมบ่อยู่
อยู่ อยู่
เฮ็ดไปแล้วเขาก็ลงกรุงเทพฯ
เห็นไว้เห็นปวด เดี๋ยวคนมาอยู่เฒ่ามอง
แม่น ต้องมีคนมาดูแลรักษาตัว บ่เปิดเลยก็เลยทางนี้ต้องเปิด มันก็แล้วว่าสิมาบูรณะเอาล่ะวะ
โพใส่เนาะ โพใส่มามันยังบ่
ก็ลูกพี่อ้วนว่าบ่เบิด เดี๋ยวบ่ได้จัดให้เบิ่ง
นั่นอยู่
ยอม ยอม
เจ้ามันกินบ่เบิด
บ่ใส่เห็นแล้วกินให้ดี นี่คนกินบ่เบิด แต่บ่ใส่ผู้เดียวรับรองการันตีอะ กินบ่เบิดก็กินให้มันหลายๆ เนี่ย สมว่าข่อยเฝ้าเป็น 4 ชั่วโมงแนวสิ
เอากินอิ่มบ่ มันอิ่มนี่หมู กินได้หลาย อิ่มไว อิ่มไวตอนนี้
โอ้ย มันเปียอยู่ดอก
มันกินคำเดียวมันสบาย ไปถืกแดดว่า มัน
ไขมันมันเกี่ยว กินแซ่บ
ล้มตึงลงว่าวิ่งนี่ วิ่งหมูกับแดด
เป็นยำหิน 2 เดือนเป็นแม่นอีหยังวะ เต็มๆ คำ
สุดยอด
อยากตอนใดปาดเลย ปาดขึ้นก่อน อยากกินตอนใด
เต็มปากเลย
เต็มปากเต็มคำ
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ถ้าอยู่บ่เผ็ดปานใด ไปลิ้นบางเอา ใช่ไหมเนาะ
บื้อ ตอนนี้เอาสอ
มัน มัน มัน
เอาลูกพี่
กินมัน
จัดให้จักบาทเนี่ยนะ เอา น้องพัด
อ้วนอยู่ดอก
ฝากไปถึงน้องพัด มันสิไปอ้วนจังได๋ สิออกกำลังกายปานนี้ แบบบ่าวมีนั่นละ นั่นละ เสียดาย อย่าไปเอาออกเด้อ มันบ่แซ่บเด้ ปลาไหลจานดูนให้มาสามสี่ตัวอยู่เด้ กลับไปนี่ไปจัดจะเป็นหยังเฮา เอ็ม
มันพระ
มันบ่อยาก
เบ้า เต็มๆ
มันยังอิ่มอยู่
เต็มๆ ปาก เอา กระทั่ว กระทั่วที่ได้เมียเนาะลูกพี่ เอาพี่น้องผมมากินข้าวป่านำกันแบบนี้ละ บรรยากาศได้ๆ แนวนี้นะพี่น้องเนาะ
ให้หมดคือบ่เข้า
เอ้ย มันก็ไฮ่น้อยเนาะ มีไฮ่นั่นดาสิได้ตัดเนี่ย บ่ได้ตัดเนี่ย อย่าไปคิดมาก เขามีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย สาธุพระพิรุณเอ้ย ตกลงมาเด้อ ตกท่วมฟ้าท่วมแผ่นดินมาโลด 2-3 มื้อนี่ ปุ๋ยก็สิไปเซ็นมาหว่านเอาดอก มันบ่มีก็ได้
คือเนาะ
ห่วย บ่มีเงินซื้อปุ๋ยตอนนี้ คันเว้าพื้นขอยืมแม่เฒ่าบ่ได้นี่ก็บ่หว่านหัวมันแล้ว
จับละ ทายางนี่ใช่เป็นจัง
บ่
ยังเลย
จับละ ทายางนี่
เอ้ย
มา มา
มาสิ
ผู้ใด
ใช่เป็นจัง
แจ้งนี่นี่ยังมันดอน
ฮะ เป็นจังซั่นนี่นะ หมู่หนึ่งนี่นะ
ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้าน ผู้ใดมาละบาดนี้ มา มา มากินข้าว ผู้ใดก็ซ่างครับพี่น้อง ทางบ้านเฮาเอิ้นกันกินข้าวอย่างเดียว เอ้า มา มาพี่ใหญ่
มาเอา
มีเหล้าครับ กินเหล้าครับ ต้มหมูครับผม ของมัก ของดี ของดี
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนนะ โอ้ น้ำมาเรื่อย
ย่างบ่ฮอดหน้าดิ
ไปย่างฮ้อน
นะครับ อ้ายใหญ่ อยู่บ้านเฮาล่ะครับ มาได้เมียทางบ้านดอน
อันใกล้แล้วสวนอยู่นี่
บ่ครับ บ่ถ่าย บ่ถ่าย
มาเอา
เขาเอิ้นว่าลุ่มกินหมูพี่น้อง
กินเลยเอากิน เอามาจากวัดเดียว
บ้านนาเลี้ยง เอาเลยครับนั่น ตั้งแนว จักบวกเนี่ย
เมื่อวัดนี่นี่ ห้องสิเปลี่ยน
เอาก็กินแต่มื้อเช้าเด้เขา
โอ้ย นี่ก็เที่ยงแล้ว กินได้อีก กินได้อีกพี่อ้าย
โอ้ย บ่าย 2 แล้วยังกินแล้ว
ฮะ
สิหิวอีก
บ่ทันหิว ว่าอันนี้ดอก
นี่เอานับแต่มื้อคืนนี่ไป เอานี่ไปให้อาเลย เอาไปแต่น้ำเบาแต่มื้อคืน
อ๋อ
ได้ยินแต่เสียงเลื่อย
เลื่อยอยู่ไส
เลื่อยตัดนี่แหละ
โอ้ย
ใบนี่ตัด
เนี่ยตัดเก่า
แล้วก็นั่นแหละ มันดังหอนครับ ดังแฮง
โอ้ย ดังเครื่อง
สุดจัด สุดจัด อ้าว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จวด
ยังอยู่ตัวคนนอนอยู่ คนยังได้ยิน
บ่ มันกล้องกันมันสามเสียง
สามเสียงแบบมันของแม่น
ไปสอฟ้าเหรอ ว่าอย่ามาจุแนว จุแนว เออ จุแน่ จุแน่ จะคำแน่ มันแซ่บ มันส้ม มักตอนไหนปาดเอาเลยครับ
นั่งเลย
น้ำตาลเบี้ยวเลย เบี้ยวครับ
พอดีครับบ่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม จวด